เคทุกคนวันนี้ก็มาสักขอบตาไซส์ใหญ่เป็นคิวที่สองแล้วนะคะ อันนี้น้องนะคะมาจากร่มเกล้าเลยทุกคนมาตรงเวลามากๆเป๊ะเลยนัดพี่เจี๊ยบเที่ยงมาตรงเป๊ะนะคะสองตาก็จะดูแบบเยิ้มๆนิดนึง มองไปก็คือจริงๆสวยมากๆนะคะ ลองดูไซส์ข้างในก่อน คือสวยเห็นสวยคมแบบนี้นะคะ งานช่างเจี๊ยบนี่สีบอกเลยว่าไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องกลัวเสียไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวจะไม่ติดนะ มันออกมาดีแน่นอน แน่นอนเลยบอกการันตีแบบนี้เพราะว่า เอ่อเรื่องคาราของช่างพี่เจี๊ยบนะคะ อาจจะแบบมีความแพงกว่าของที่อื่นนิดนึง แต่ความแบบสวยแล้วก็ไม่ต้องกลัวเสียต้องมาที่นี่นะ ทุกคนอย่าเลือกคารานะคะ ถ้าเลือกแล้วจะมีปัญหากับตาแล้วเวลามาแก้นะ จะแบบโดดเลยนะ ราคาแก้คือแพงมากๆ อันนี้ตาสองข้างไซส์ใหญ่พิเศษข้างนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆ สวยมากๆ ตาน้องไม่แดงเลยนะคะ สวย ตาน้องแบบสวยมากๆเลย แล้วก็ข้างนี้ดูให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะ พี่เจี๊ยบสักงานนี้ มองไปไกลๆสองตาก็คือ สวยแบบนี้ทุกคน เป็นไงคะเจ็บไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
นิดหน่อย ก็มีเคืองๆนิดนึงเนาะเพราะว่าหลังทำเสร็จจะมีเคืองๆน้ำตาไหลประมาณไม่เกินสิบนาทีจะดีขึ้น
ครับ
กลับไปบ้านทานยาแก้อักเสบนะคะ เช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร วันนี้ให้ไปหาข้าวทานแล้วก็กินยาแก้อักเสบให้ได้สามเวลานะ แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นมาตาจะแฉะก็ใช้สำลีใส่น้ำเกลือเนาะ สำลีต้องมีความเปียกชุ่มแบบนิดนึงนะคะ
ครับ
หมาดๆแล้วก็ซับๆจะได้ถนอมดวงตาไม่ให้ตาช้ำนะคะ ถ้าไม่มีน้ำเหลืองหรือว่าไม่มีน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเม็ดสีหลุดออกมาก็ไม่มีปัญหาอะไร เวลาน้ำตาไหลในช่วงนี้นะ เม็ดสีจะหลุดออกมาเป็นสีดำปกตินะคะ ตอนตื่นนอนไม่ต้องตกใจ ก็ประมาณสี่วันนะ จะหายหายดีเลย ถ้าเกิดยังไงก็ส่งภาพเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นภาพมาให้พี่เจี๊ยบดูหน่อยว่าสีติดสวยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะ น้องพูดไม่เก่งพี่เจี๊ยบพูดคนเดียวได้ โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs>